อันนี้จะเป็นสภาพโดยรวมของตัวเครื่องนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ นี่จะเป็นสเปคเครื่อง ตัวนี้ก็ไปต่อสายกราวเอานะครับ ตัวนี้ก็หมุนปรับความสูงของขวดนะครับ หมุนหมุนขึ้นได้ หมุนลงได้นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ปรับนะครับตำแหน่งขวด ส่วนตัวหัวหัวหมุนนะครับ มันจะเป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กก็จะเริ่มอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ นะครับ อันนี้ สามสิบ สี่สิบ แล้วตัวนี้ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ก็คือตัวเครื่องเขาสามารถทำงานได้ตั้งแต่ขนาด สิบถึงห้าสิบ นะครับ อันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นไซส์ สามสิบ สี่สิบ ก็เปลี่ยนเป็นหัวตัวนี้นะครับ ยางข้างในก็เปลี่ยนได้ หมุนเกลียวนี้ออกนะครับ โอเค ตัวนี้เขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กแล้วการทำงานก็จะมีสองปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่มหมุน พอกดปุ่มนี้หัวเขาก็จะหมุนนะครับ เอาไว้หมุนล็อก อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับความเร็วนะครับ ความเร็วนี้คือปรับความเร็วของตัวที่สองนะครับ ก็คือตัวโยก มันจะเป็นจังหวะเปิดปิดนะครับ ถ้าเราหมุนปรับเร็ว เขาก็จะแบบทำงานเร็วขึ้น ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ การเทสสินค้าเบื้องต้นนะครับ มอเตอร์ทั้งสองตัวทำงานได้ปกตินะครับ ทั้งตัวหมุนและตัวโยกด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานได้ปกติ ถ้าเราหมุนกลับก็จะช้าตามจังหวะนะครับ ปุ่มทั้งสองปุ่มก็ทำงานได้ปกตินะครับ ถ้ากดปุ่มนี้ปิด กดปุ่มนี้ปิด ตัวนี้ก็จะหยุดนะครับ เทสสินค้าเรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดส่งครับ